จบสิ้นแล้ว ไม่เหลือความจริงใดๆกับเธอ
อันนี้คืออะไร
อ่ะมึงไม่เคยดู เอ็ม วี เหรอ เวลา เอ็ม วี มันเปิดเพลงมันต้องเปิดเพลง fast speed ไง เพื่อเวลามันร้องเอาไปทำ slow ปากมันจะได้ตรงไง เนี่ยเดี๋ยวก็เอาไปทำ
เมื่อกี้ฟีดด้วยกันจริงไหมเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยอะ
ผมไม่ฟีดผมไม่ใช่ปลาอ่ะนั่นมันฟีด
เลิกเลยได้ปะ ยังไงอะวันนี้ยังไงอะ
คอนเทนเดอร์ไง แต่มันไม่ใช่คอนเทนเดอร์แบบปกติ วันนี้เรามา parody จีบหนูหน่อย
ขอหน่อยขอขอชื่อหน่อย
จีบหนูหน่อยหนูแวะอ่อยช่วงอู้งาน
เออถ้างั้นแปลว่าวันนี้เราต้องมีแขก
เออ
วันนี้คือเราจะมาถามเขาเหมือนมันอยู่ในช่วงเทศกาลแห่งความรักไงเดือนนี้
ใช่เรายังอยู่ใน
ใช่
เดือนแห่งความรักอยู่เลย ก็จริงมา
พูดผิด
คุณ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  cover เป็นใครนะคุณ
อ่ะ
เออ
อ่ะผมเป็น
ยังไม่บอก
เออ
อปมไง
อปมย่อมาจาก
อบตบ้านไต่ อันนี้ cover เป็นใคร
คุณจานี่ค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นเดือนแห่งความรัก
อ่าใช่
เออ
กูบอกเลยว่าพามาเนี่ยก็คือเป็นคนโสดแบบเกิดมาแล้วโสดเลยอะบางคนไม่มีคนคุยเลยอะเราเอามาสองคนเลย
สดหมดอ่ะ อ่าสองคนเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเสกมาให้ปุ๊บ
โอเค
เออ
อ่ะแนะนำตัวกันหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อก้อยค่ะ ทำ motion graphic ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออิงค่ะ เป็นประสานงานอยู่โคตรคูล
อืมเป็นตัวเองก่อนตอนนี้เป็นตัวเองไปก่อน
อ๋อ เอาอิงอายุเท่าไหร่ตอนนี้
ยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่ก้อยอ่ะ
สี่
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
โสดมานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตตลอดชีวิตตลอดชีวิตเลยค่ะ
ตลอดชีวิตตั้งแต่
เฮ้ย ไม่เคย
อูแวะ
ยี่สิบเจ็ดปี
ไม่เคยมีแฟนเลยยี่สิบเจ็ดปีเหรอ
ไม่เคย
หรอเลยไม่เคย
แล้วมันไม่มีไม่มีคนมาจีบหรือเราเราไม่ไปจีบเขาบ้างเหรอ
เออ
ไม่มีเลยอ่ะ
เออ เราก็ไม่เคยจีบจริงเหรอ
ไม่ไม่จีบ แต่แค่ชอบ
เฮ้ยเล่าเล่าเหรอ
แต่ไม่จีบ
อิงอ่ะอิงโสดมากี่ปีแล้ว
หลายอะจำไม่ได้เหมือนกันนะ
แสดงว่าเคยมีแฟน
เคยมีสมัยแบบว่ามาต้นแบบแป๊บนึงมัน แบบ puppy love
puppy love อะไรเงี้ยเหรอ
แล้วไปจีบกันเอออยากรู้อยากรู้ช่วงนั้นไปจีบกันยังไง
เออแล้วไปจีบกันยังไง
เขามาจีบมั้ง
อุ้ย
เฮ้ย
อะไร
สวยเลยสวยเลยสวยเลย
แล้วรู้ปะเขาเป็นแบบพี่หยงแหละ
จริงป่ะ
ก็บอกแล้วว่าเนี่ยไทยทอมเนี่ยเขาไม่ยอมรับ
อ๋อ
อิงเป็นหลานอะหลานอา
เออ
อ่ะ
โอ๊ตใช่ไหมพี่จะถามว่าคุณย่าเนี่ยเป็นอุปสรรคในการที่หาแฟนของอิงหรือเปล่า
ล่าสุดย่างถามเลยว่า มีแฟนหรือยังหนูบอกว่าไม่มีค่ะเขาบอกว่าอย่าให้รู้นะอย่างเงี้ย
หรอเขาไม่ให้เลยเหรอเขาไม่
ไม่รู้เหมือนกันนะเขาอาจจะแค่ถามเฉยๆมั้ง
พูดสเปคได้ไหมสเปคที่ชอบคือเหมือนกิจทีแมนดาว
จริงหรือไม่ที่เราอยากที่เดินไปทิ้งขยะบ่อยๆ
ไม่ใช่ เขารู้หมดแล้ว
มาที่คนนี้บ้างดีกว่า
เธอต้องถามเขาก่อนคนนี้ว่าเขาอะชอบเพศอะไร
หนูชอบผู้ชาย
เธอไม่ใช่ผู้ชายธรรมดาคนนี้
ทำไม
ผู้ชายหล่อ only ถามล่าสุดอะเขาบอกว่าสเปคคือเป็นผู้ชายหล่อใช่ปะแต่ตอนนี้ผู้หญิงอาจจะได้เพราะว่าอาจจะยังไม่รู้ตัวเองเขาเคยมีผู้หญิงมาชอบเขามาจีบเขาให้เขาเล่าให้ฟัง
อืม เฮ้ย
ตั้งแต่เรียนแล้วก็เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันนั่นแหละก็แบบเออไปเที่ยวไหนมาไหนด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วอยู่เพื่อนก็บอกว่าเออเพื่อนชอบทำตัวไม่ถูกเหมือนเขามาบอกใช่ป่าวว่าชอบหนูก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไรแบบก็เป็นเพื่อนกันได้อะไรเงี้ยเพราะเราไม่ได้ชอบเขาอะไรเงี้ย feel เหมือนแบบมองหน้ากันไม่ติดนิดนึงแต่ก็แค่ช่วงแรกๆแต่หลังๆก็มาก็คือโอเคคุยกันได้แล้ว
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
เคยมี feel อยากจีบใครบ้างไหม
ไม่มีเลยอ่ะ
อ่ะสเปคผู้ชายที่ชอบแบบทรงประมาณไหนประมาณไหน
เอาตอนนี้นะ
อ่ะ
แจฮยอน <laughs> สเปคมันจะขึ้นอยู่กับศิลปินที่ชอบช่วงนั้น
นางเป็นคนไม่กล้าทำความรู้จักกับคนใหม่เนี่ยเลยทำให้ไม่ได้ไปเจอใครเลย
ขนาดรู้จักยังไม่ค่อยคุยเลย
เออก็เรา
แล้วพี่อู๋อะ
ถ้าแบบเจอคนที่ชอบใช่ป่ะคือสมมติถ้าเป็นคนที่อยู่ในออฟฟิศที่เรารู้จักกันนะพี่ก็จะสังเกตเขาว่าเขาชอบอะไรอย่างเช่นคนที่พี่ชอบอ่ะเขาชอบห้อยผ้าเช็ดหน้าพอพี่ก็แบบเอ้ยสงสัยเขาชอบแบบผ้าเช็ดหน้ามั้งเขาห้อยคอตลอดพี่ก็เลยไปซื้อผ้าเช็ดหน้ามา มาให้เขา
ถ้าหนูได้ยินที่เขาพูดอะไรบะหมี่คืออะไร
บะหมี่อะ
เล่าเลยเล่าเลย
เล่าให้น้องฟังหน่อยน้องอยากรู้
อ่าเราเจอเขาเดินสวนกันตรงบันไดแล้วแบบเป็นผู้หญิงแบบมันตรงสเปคอะเราเราชอบผู้หญิงหน้าหน้าเฉี่ยวอะอยากคุยอยากรู้จักก็เลยไปหาเฟซเขาก่อนเราเลย add ไปมารู้ตอนหลังว่าเขาไม่รับ add ผู้ชายเลยในบริษัทก็เลยเปลี่ยนหน้าโปรไฟล์ตัวเองอะเป็นรูปผู้หญิงในออฟฟิศเปลี่ยนหน้าโปรไฟล์คนในออฟฟิศพี่เป็นพี่ที่แผนกสรุปว่าเขารับ
เออ
แล้วเปลี่ยนโปรไฟล์กลับเปลี่ยนชื่อเรากลับแล้วก็เลยทักเขาไปสวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับนี่จำได้เลยประโยคนี้สวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับขึ้นว่าอ่านแล้วแต่ไม่ตอบหายไปอาทิตย์หนึ่งเลยทักไปอีกทำงานเหนื่อยไหมกินข้าวหรือยังขึ้นอ่านแล้วแต่ไม่ตอบเดือนนึงอ่ะไม่ได้คุยเลยทักไปแค่นี้เลยก็คิดว่าคงไม่ได้แล้วแล้ววันนั้นลงรายการเดียวกันจำได้เลยว่าเขาห้อยผ้าพันคอไปเหมือนเดิมวันนั้นเลยเตรียมเลยเอาผ้าพันคอที่ซื้อมาเขานั่งอยู่คนเดียวในสตูเดินเอาเข้าไปให้เราซื้อผ้าเช็ดหน้ามาให้นะเออ เราซื้อเราซื้อผ้าเช็ดหน้ามาให้ตกใจเว้ยแบบว่าคือเขารู้แหละว่าเรามาจีบอะแต่คือเขาแบบไม่เคยคุยไงก็เลยยื่นผ้าเช็ดหน้าไปให้
เขาเลยเคลี้ยงทิ้งเลย
เขาเอาดิ
อ๋อ
เออเขาเอาจากวันนั้นพอเริ่มคุยกันเสร็จใช่ไหมทีนี้เหมือนเขาไปเที่ยวกับเพื่อนไป hang out กับเพื่อนเว้ยเขาโทรมาเขาบอกเขาเมาเมาแบบไม่ไม่ไม่ได้สติแล้วบอกอยากกินชายสี่หมี่เกี๊ยว <laughs> กูก็ไปซื้อชายสี่หมี่เกี๊ยวตอนนั้นเป็นเวลาตีสี่ก็เลยซื้อไปให้เขาแล้วแบบเราก็แบบอยากคุยกับเขาด้วยเราก็เลยซื้อของมึนเมาติดไม้ติดมือไปสักสองขวดอย่างเงี้ยพอเรากินเสร็จเหมือนแกล้งบอกกับเขาว่าว่าเดี๋ยวเรากลับแล้วนะดึงเชิงนิดนึงเดี๋ยวกลับแล้วนะเขาเขาถามว่าเมาหรือเปล่าถ้าเมานอนที่ได้นะเราก็เลยบอกโอ๊ยเมาเมา เออเหมือนจะไม่ไหวเลยอะกลัวขับรถไม่ไหวอะไรอย่างงี้เสร็จแล้วก็เลยนอนห้องเขาก็คุยกันเขาบอกตอนแรกเรานอนบนพื้นเขานอนบนเตียงเพื่อให้เกียรติเขาใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าปวดหลังไหมอะมานอนข้างบนก็ได้ก็บอกพี่ก็เลยบอกโอ้เออปวดเหมือนกันปวดเหมือนกัน <laughs> ก็เลยขึ้นไปนอนบนเตียงเขาเออก็ได้ก็คุยกัน
และ และก็นี่คือช่วงพี่อู๋แชร์ให้น้องฟัง
แต่ความจริงเราให้อย่างอื่นก็ได้นะเราไม่ต้องให้บะหมี่หรืออะไรเรามีอย่างอื่นให้อีกนะ
คุยกับเขาต่อเนาะ เออเรามีอะไรให้อ่ะพี่อู๋
วอลเทคโฮมไงรสช็อกโกแลต and chocolate chip ก็ได้
เอ้ย
อันนั้นก็ดีให้ได้อร่อยด้วยเออ
จริง สเปคปกติชอบแบบไหนชอบแบบคนตี๋แล้วก็ตัวสูงแต่เนี่ยไม่สูงก็ได้
ก้อยล่ะก้อยสเปคคนหล่อ
มันคือสเปคในอุดมคติเนาะ
ในอุดมคติอ๋อโอเค
แต่ชีวิตจริงก็คือแค่คุยกันได้ก็โอเคแล้วอะแต่หนูชอบคนตลก
พี่อู๋ก็ตลกนะ
สีเหลืองสีเหลืองนี่แหละ
Yellow
มะม่วงอ่ะหกล่อง
mango อกล่อง
เออแล้วถ้าเกิดสมมติว่ายกตัวอย่างคนในออฟฟิศที่รู้สึกว่าเนี่ยสเปค
น่าจะพี่แชมป์เพราะว่าพี่แชมป์ตลก
อิงอ่ะอิง
วินวินเพราะว่าวินมันเป็นคนแบบ มีเหตุผลเข้าใจปะมันไม่ไม่พูดมากไม่งี่เง่าเป็นคนแบบโตอ่ะ
อ่า
เออตรงสเปคด้วยเพราะว่าพูดครั้งเดียวรู้เรื่อง
เออตัวสูง เออพูดครั้งเดียวรู้เรื่อง
สูงด้วย
แต่วินมันมีแฟนแล้วนะแต่ว่าแฟนมันน่าจะงี่เง่าแหละมันก็เลยแบบมันเหมือนคนไม่ค่อยพูดไอ้วินอ่ะมันเหมือนเก็บกดอ่ะอืม
ก็เดี๋ยวหนูต้องลองไปถามก่อนว่าวินชอบคนงี่เง่าหรือเปล่าถ้าบอกว่าไม่ชอบคนงี่เง่าก็อาจจะต้องแนะนำให้เลิกอะคิดว่าคนใหม่อาจจะแบบไม่งี่เง่าก็ได้
อ้าวร้ายเฉย
มึงก็ได้แค่สมมุติเท่านั้นค่ะ อ๋อเป็นพี่สันนี้ลืม
เดี๋ยววันนี้เราจะให้น้องๆไปทำเมนูกันเดี๋ยวทำขนมไปให้อ่ะแล้วก็เอาไปให้คนข้างบนเพื่อเป็นเมนูมัดใจเขา
ใช่คนที่บอกว่าเป็นสเปคเรา
ใช่แล้วก็ต้องเตรียมประโยคหนึ่งประโยคไปบอกเขาด้วยนะก่อนที่เราจะให้เขาอ่ะก้อยเตรียมไว้แล้วใช่ป่ะอิงเตรียมไว้ยัง
เออ
เต็มเวลาเต็มเวลาเต็มเวลา
อืม
อ่าเปิดวาร์ปน้องหน่อยแบบเปิดวาร์ปอิงกับก้อยหน่อยปิด private ไปป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเปิดบล็อกเขาไปเที่ยวที่ไหนถ้าอยากเจออยากทำความรู้จักเขาอะ
เออเออเออ
อ่า
ถ้าอยากเจอก็ต้องมาที่อย่างยาก
แล้วมาโคตรคูลจะได้เจอน้องอิงปะ
บ้านไหนมาถ้าบ้านนั้นมาก็
แล้วบอกไม่ให้กูพูด
ก้อยอะก้อยอะ
เหมือนกันเลยก็ไปด้วยกันหมดเลยไปกับอิง
ไม่มีแตกต่างเลยเหรอชีวิตเรา
ไม่มีเลยช่วงชีวิตนี้คืออยู่กับอิงเอ
Together Forever
อ
งั้นเปิดวาร์ปหน่อยก็ได้
ไอ จี เอ็ม เอส ก้อย underscore ค่ะ
ของหนู I G A dot A I N G N G แล้วก็ underscore จีบหนูหน่อยหนูแวะอ่อยช่วงอู้งานค่ะ
จีบหนูหน่อยหนูไว้อ่อยช่วงอู้งาน
แขกรับเชิญสองคนนี้กูบอกเลยว่ามึงสองคนจะต้องสนุกแน่ๆเพราะตัวนี้บอกเลยว่าเป็นความรักแบบคอนเทนต์
อ่า อันนี้ต้องบอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นตัวจี๊ดของโคตรคูลเลยเป็นครีเอทีฟที่แบบมาแรงมากโอ้
ใน ในเรื่องนี้อันนี้เขามาแรงอะนะ
มาแรงมาแรงจริง
ไม่มันอวยอะไรกันขนาดนั้น
และอีกคนนี้นี่คือเป็นน้องชายในออฟฟิศที่ผมรักมาก
ไม่ธรรมดาคนนี้ก็ไม่ธรรมดา
คนนี้ไม่ธรรมดาคนนี้ไม่ธรรมดา
บินโดรนทุกอย่างภาพบินโดรนทุกอย่างเกิดจากเขากล้องทุกอันจะต้องวางแผนใช้อะไรบ้างติด GoPro อะไรบ้างอุปกรณ์เขาจัดการหมดต้อง
อ่า
ยกเว้นเรื่องความรักเนี่ยที่เขาจัดแจงไม่ได้
เอาไงอะ
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
อ่าโอเคครับวันนี้เราจะนำ
อ่ะ คุณป้ายน้องบอส
<laughs> อ่าน้องป้าน้องบอสอ่า
ป้ายค่ะอายุยี่สิบสาม
ตำแหน่งอะไรตอนนี้
ตำแหน่งครีเอทีฟค่ะทำรายการจีบใครที่อยากมาออกจีบ
อ่า
ดี เอ็ม มาได้
เอ้ยเดี๋ยวกูเข้าประเด็นนี้แน่นอน
บอสครับเป็นตากล้องถ่ายทุกรายการของพี่โอ๊ตครับ
เอ้ย
อายุอะไหรตอนนี้อายุอะไหร
ยี่สิบห้าครับ
โสดกันมากี่ปีแล้ว
ก็เคยมี puppy love แค่ตอนมปลายคนเดียวแล้วก็โสดตลอดครับ
แล้วของป้ายอะโสดมากี่ปีแล้ว
ยี่สิบสามปี
อุ้ยจริงเหรอมึงไม่เคยมีแฟนเลยเหรอ
จริง
ไม่ตอนหยงรู้จักอะหยงรู้จักในเด็กฝึกงาน
อ่า อ่า
แม้กระทั่งจะจูบน้องยังไม่กล้าแต่ตอนนี้สามารถนัดเจอได้แล้วแบบนัดเจอเขา
อ่า
up skill แล้ว
จุดเปลี่ยนอะไรที่มันทำให้มึง up skill ได้วะ
ตอนที่เราเรียนอ่ะมันรู้สึกว่าแบบกูไม่ได้เหงาอะไรนึกออกปะเฮ้ยมันมีเพื่อนมันมีนู่นมีนี่เว้ยพี่แล้วพอเรียนจบอ่ะสักพักนึงเริ่มรู้สึกว่าไอ้เหี้ยทุกคนกลับบ้านไปหาแฟนอ่ะแต่เรากลับบ้านไปนอนคนเดียวอ่ะพี่เข้าใจปะ
อ่า ไม่เข้าใจว่ากูมีแฟนไง
โอ้ย
เราก็เลยรู้สึกว่าหรือว่ามันจะถึงเวลาที่เราจะต้องพยายามกับมันจริงจังวะแต่ว่าก่อนหน้านั้นมันก็ไม่ได้แบบไม่มีหรือว่าอะไรขนาดนั้นเลยนะมันก็
มีอะไรบ้างหรอ
ถามไงถาม
ไม่มันมีหมายถึงว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยก็พอมีบ้างแต่ว่าคบอะไม่มีเลย
มีคุยไหมมีคุยไหม
ไม่มีคุยแต่มีความสัมพันธ์แบบเส้นขนาน
อุ้ย เราโตมาด้วยกันอะ
อันนี้คือ
อุ้ย
แบบเออไม่เป็นเพื่อนเป็นพี่อะไรเงี้ย
เป็นเพื่อนเหรอเป็นเพื่อนเหรอ อ่าเป็นรุ่นพี่
เฮ้ย
แล้วก็คือ
เอาแล้ว
สนุกแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เออ
เรารู้สึกว่า
ไม่
ใช่
ไม่ได้เหรอ
เราอยู่ด้วยกัน
อะไรด้วยกัน
อ่า
ไม่เรารู้สึกว่าเป็นแบบนี้มันก็ดีอยู่แล้วนึกออกไหมแล้วมันไม่สามารถที่จะมาเป็นเส้นขนานที่ไม่มีวันมา
เออ
เป็นยังไงคือเป็นความมีความรู้สึกดีๆให้กันถูกป่ะ
เดี๋ยว
ใช่ใช่รู้ต่างคนต่างรู้
เวลาไปไหน ต่างคนอ่ะเขาก็รู้ว่ามึงชอบแล้วมึงก็รู้ว่าเขา
หรอ
ใช่
ชอบมึงใช่ป่ะ
หรอ
ใช่คือไม่ได้เจอกันบ่อยไม่ได้นัดแบบว่าถ้าเป็นแฟนไปไหนจะเรียกนัดเจอไปนู่นนี่เนี่ยแต่อันเนี้ยคือแค่โอกาสที่เจอกันก็จะมี
อ่า อ่า
moment ที่ที่มันดีอะ นึกออกปะ
ยิ้มอะไรอ่ะ
นึกออกนึก เขินมันน่ารักอ่ะถามบอสบ้างดีกว่า
อ่ะเออเป็นไงเรื่องความรักความรักครั้งล่าสุดตอนนั้นก็ที่บอก puppy love
มันเรียกว่าความรักได้ไหมไอ้ครั้งล่าสุดอ่ะมันเรียกว่าความรักได้ไหม
เออ ตอนมหกของเรายังเหรอเออ
ยังเอ๊ะเอามาหกอ่ะพี่ ก็เกือบก็แค่คุยกัน
แต่คือคือชอบกันต่างคนต่างชอบกัน
เดือนเดียวครับแค่เดือนเดียวผมมีกลุ่มเพื่อนสี่คนกลุ่มเขาสี่คนทุกคนเนี่ย
อ่า จับลงคู่
ใช่มีคนคู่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 ใช่
เหรอ
อืม
แต่ว่าค่อยๆเลิกเทียคู่เลิกเทียคู่เลิกเทียคู่
เหรอ ครั้งสุดท้าย
แต่อันนั้นเราไม่อยากรู้อยากรู้ล่าสุดอ่ะ
น่าสุด
นี่ไม่ต้องบอกก่อนว่าบอสน้องบอสเนี่ยเป็นคนที่กลัวความสัมพันธ์ใช่เพราะว่าบอสมีคนคุยตลอดแต่
อ่า
เหรอ
ไม่เคยไปถึงจุดที่คบเลย
เราเป็นคนชอบคนง่ายปะ
ก็อาจจะใช่นะพี่
แต่บอกว่าเป็นคนชอบคนง่ายแล้วก็มีคนคุยตลอดแล้วทำไมถึงกลัวความสัมพันธ์
สมมติว่าคุยกันแล้วผ่านไปเรื่อยๆพอมันถึงจุดที่มันกำลังจะคบกันเนี่ยผมรู้สึกว่าผมแบบยังก่อน
เหมือนแบบว่าคุยกันได้สักระยะหนึ่งแล้วเหมือนมีความรู้สึกดีต่อกันแล้ว
คือ เออ กำลังจะก้าวเข้า
พอจะตกลงจะคบกันถูกไหม
แต่ว่า คือณณตอนนั้นน่ะผมก็ยังยังยัง
พูดชื่อออกมาเลย
ไม่ไม่
ตกลงจะคบกันแล้ว
อึดอัดเนาะอึดอัดแทนเนาะ
ตกลงจะคบกันแล้ว
เราพูดโดยทั่วไป
พูดพูดโดยรวมไง
พูดทั่วไปไม่ได้หมายถึงว่าคนนี้โดยตรงแต่ว่าทุกอย่างทุกคนมันมาด้วยลักษณะเดียวกันถูกปะล่ะ
อ่า
ใช่ครับใช่ใช่ผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาคิดไงผมตอนนั้นก็ไม่รู้ไม่กล้าแบบกลัวมันที่แบบถ้าเขาเขาบอกไปเสร็จไม่ใช่มาก็ก็เฟล
เออ ถ้าสมมุติว่าแบบคนอื่นๆที่เขาบอกมามีไหมมีไหมที่เขาแบบก็รู้สึกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมเราถึงไม่ไปต่อ
เขาบอกว่าผมอาจจะชอบเขาไม่ได้มากพอที่จะคบเป็นแฟนก็ได้
เราเป็นคนแสดงออกไม่เก่งหรือเปล่าเราก็เลยเนี่ยเราไม่มีแฟนเนี่ย
ก็ อาจอาจแต่ว่าแต่ว่าด้วยคนนั้นน่ะด้วยความที่ไกลกันน่ะมันมันเลยเจอกันน้อยมากๆพี่
อืมแล้วแบบถ้าคนที่เจอกันทุกวันอ่ะคนที่เจอกันทุกวัน
อยู่ดีๆก็แบบคนนี้ไม่ใช่รู้สึกว่าคนนี้เราไม่ได้อยากจะไปต่อเป็นแค่พี่น้องดีกว่า
อันนี้คือตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
อย่า ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
บอสเนี่ยยังไม่เดบิวต์เลยนะจนอายุยี่สิบห้าแล้ว
อ๋อ
เออ
อุ๊ย
กูเดบิวต์ตั้งแต่ม สี่นะ
เป็นคนที่รักหรือเป็นคนที่ซื้อ
เออ เป็นแฟนคนแรกดิ
อ๋อเอาแฟนคนแรกเรา
มสี่กูจะไปซื้อใครอ่ะกูได้ตังค์มาร้อยยี่สิบ
ที่พี่เล่าบอกว่ามีคนเลี้ยงพี่
มากสุดคือจับมือ
ถามคนนี้ดีกว่าเขาเนี่ยใช้ช่องทางของโคตรคูลเนี่ยในการดิวงานและดิวเรื่องส่วนตัว
เราไม่ได้ดิวเรื่องส่วนตัวเพียงแต่ว่า เราใช้ความชอบส่วนตัวในการเลือกแขก
แต่ว่า
มิน่าอีดอกชาวเน็ตถึงบอกว่าเอาผู้หญิงมาบ้างค่ะ
เราต้องอธิบายก่อน
ถ้าสมมุติว่าเราต้องหาแขกที่เป็นผู้ชายเนี่ย
อ่า
เราก็จะมองหาจากคนที่เรา
ชอบ
เป๊กเหรอ
นึกออกก่อน
นึกออกจากอะไร
นึกออกจากหัวใจนึกออกจากหัวใจ
ต้องถามว่าตกหลุมรักแขกรับเชิญมาแล้วกี่คน
น้อยน้อย
แต่หน้ามึงแบบดูโหเราเริ่มไล่ตัวเลขในหัว
แล้วมีไปคุยต่อไหม
<laughs> ไม่มี มีนิดนึง <laughs>
เอาอย่างนี้ดีกว่า วาเลนไทน์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ไม่ว่าจะวาเลนไทน์ลอยกระทงหรือคริสต์มาสมันเป็นเทศกาลที่โหดร้าย
เฮ้ย
ไอ้ไรบอสอ่ะเป็นไงบ้าง
เออ
ก็ปกติครับ
ไปลอยกระทงคนเดียวบ้างไหม
ไม่เคยลอยกระทงไม่ลอยคิดมากก็อยู่ห้องวันไทยก็ก็ทำงานก็มันไม่มีใครจะให้ไปไหนกับใครเลย
ความรู้สึกของมึงเป็นไงอะคนที่แบบว่าโสดในช่วงเทศกาลแบบนี้
เออ
หนูรู้สึกว่าแฟนอ่ะมันไม่มีก็ได้เว้ยแต่ว่าถ้ามันมีมันก็ดีไงบาง moment มันแบบเพื่อนมันเติมเต็มเราไม่ได้อะแล้วพอมันยิ่งวาเลนไทน์อะมันเลยยิ่งรู้สึกว่าความรู้สึกจากแฟนอะมันก็อาจจะจำเป็นเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็แอบนอยๆนิดนึงแต่ว่าเราเป็นคนสนุกไงเรานอยได้แป๊บเดียว
ไม่ ไม่แต่กูอ่ะอยากแนะนำมึงนะเว้ยจริงๆแล้วถึงเราแบบจะเป็นคนโสดก็ไม่จำเป็นต้องนอยอ่ะเพราะว่าวาเลนไทน์ที่ผ่านมามันผ่านไปแล้วก็จริงอ่ะแต่เราสามารถมอบความรักความสุขให้กับตัวเองได้ง่ายๆทุกวันไปถ้าวันไหนเครียดจากงานเบื่อๆนอยๆก็แวะเติมความคึกคักพักเติมความสุขกับไอศครีมช็อกโกแลตอร่อยๆอย่าง
เฮ้ย
Wall's Take Home Chocolate and Chocolate Chip
เอ้ย
รสใหม่ตอนนี้ซื้อติดไว้ในตู้เย็นออฟฟิศให้แล้วป้ายอย่างพี่เนี่ยช็อกโกแลตมันเยียวยาพี่นะเว้ยตอนพี่แบบว่านอยๆอ่ะพี่กินช็อกโกแลตแล้วมันเหมือนมันมันเพิ่มความสุขให้เราอ่ะมันมีเหมือนอะไรเคี้ยวทำให้เราลืมความเครียดความอะไรอย่างเงี้ย
หนูชอบไอติมรสช็อกโกแลตที่สุดมันกินแล้วมันมีความสุขเว้ย
ไอ้บอสชอบไหม
ไอติมเหรอพี่ใช่ครับชอบ
อ๋อ เอ้ยอย่างนั้นสเปคก่อนดีกว่า
เขามีสเปคที่เขาแพ้อยู่นะ
เฮ้ย
จริงเหรอ
อ่าสเปคเป็นแบบไหน
หน้ามาปะตัวเล็กปะ
ให้โอกาสเขามึงให้โอกาสเขาพูดเถอะ
อ๋อ
ไม่ชอบคนที่แบบสูงกว่าเราเราสูงแค่ประมาณร้อยหกสิบสี่
อันนี้คือรูปลักษณ์ภายนอกหน้าตาเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไง
เอออ่ะ
ถ้ามองแล้วเราสูงว่าน่ารักก็โอเคเพื่อนจะบอกว่าเราเป็นคนชอบผู้หญิงเรียบร้อย
สเปคของบอสก็คือต้องลองคุยก่อน
ก็กว้าง
ไอ้นี่อันนี้ไม่ไม่ถามว่าอันนี้ไม่เลือกได้ไหม รูปลักษณ์ภายนอกเป็นแบบไหนที่เราชอบ
ๆอืม
ชอบคนหุ่นดีอะ
อ่ะชอบฝอหรือไทยอ่ะ
จริงๆชอบไทยนะแต่ว่ารู้สึกชอบนิสัยฝรั่งหน้าตาไม่เกี่ยง
เออ
ขอแค่มีซิกแพคหุ่นดีได้
อืม
เออชอบเอาถึงเวลาจริงๆอะถ้าสมมติว่าคุยอะมันไม่มีสเปคเว้ยพี่ถ้าคุยแล้วใช่อะ
อืม
ก็ใช่
ก็คือใช่
ใช่
อืมแล้วอย่างถ้าสมมุติว่ายกตัวอย่างคนในออฟฟิศอ่ะคิดว่าชอบใคร
อืม
ถ้าภายนอกคือไม่มีเลย <laughs> ไม่มีเลยแต่ว่าถ้าถ้าแบบนิสัยโจจะโบบะรู้สึกว่าพี่เบิร์ดคุย
เออ เฮ้ย
ง่า
ง่ายแต่ว่าพี่เบิร์ดไม่เคยมองกูด้วยสายตาพิศวาสมองด้วยสายตาน่าสมเพชน่าสมเพช
โจจาโบบะ
ตลอดเวลา
เอ็นดู
เอ็นดู
เอ็นดูเอ็นดู
เอ็นดูเอ็นดู
แต่ว่าวันนี้เราจะต้องชนะใจเขา
น้อง
มา
เฮ้ยถอยว่าละบอสล่ะบอสล่ะ
แอม
ตอบได้รวดเร็วมาก
รวดเร็ว
เออเร็วมากเลยอะ
รวดเร็ว
เขาเป็นคู่จิ้นกันเคมีเขาน่ารักนะเอาอย่างนี้บอสเนี่ยมันดุทุกคนในออฟฟิศเลยยกเว้นแอม
ไม่กล้าสู้
เนาะ
อุ้ยจริงเหรอ
เอ้า แล้วดูดิแอ
จริง
พี่แอมใจดีใช่ไหม
มไปสู้กับใคร
เอออะ
ทำไมแอมน่ารักยังไง
อาจจะเพราะทำงานด้วยกันบ่อยมากกว่าตั้งแต่เข้าช่วงแบบเข้าเข้าเข้าแรกเจอกันบ่อยเอา
อ่า
เอา
ก็ด้วยกันบ่อย
ต้องเล่นคู่นี้ก่อนเพราะว่าเขาอะก็คือเป็นทอมปลอมแห่งโคตรคูลไง
อะไรอะไรอะไร
ทอมปลอมไง
ทำไมยังไง
เอาจิ้นกับทุกคนยกเว้นผู้หญิงตั้งแต่
คนไหนได้ทุกคนนะ
ไม่แต่
โอ๊ตหยงหยงเสือหยงแชมป์อย่างนี้
เออ โย
อูหยงยังมีอ่ะ
อูหยง
มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่
ว้า เสือหยงมายังไงเสือหยงมายัง
เอออะ
เสือ
ไง
อะ
หยงไอคนที่จิ้นคนแรกมันคือไอแอมคืออย่างนี้ไอเสือเนี่ยมันเป็นคนดุถ้าเป็นไอแชมป์อยู่ว่าไอแชมป์มึงอย่ากวนตีนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นไอเสือหยงก็จะบอกว่าเออเสือมึงช่วยตัดอันนี้หน่อยนะเอาอันนี้ออกให้หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแล้ว
เออ
คนมันก็คิดกันไปเองอยู่ดีๆก็จิ้นแล้วแอมเขาก็เป็นคนเขาจิ้นไปทั่วแล้วสาธุจิ้นโอ๊ตหยงอะเดี๋ยวกูก็โดนไล่ออกเข้าใจว่ามันมันไม่ได้คือเราแค่ต้องทำงานด้วยเฉยๆกับ
ให้เลือกคนหนึ่ง
มันไม่
เออ
สมมุติสมมุติถ้าตันหยงบุญทูปเป็นผู้หญิงผู้ชายคนไหนคือสเปคคุณมากที่สุดในออฟฟิศนี้คะ
อะ
หรือเขาก็ต้องเลือกไอเสือ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ไม่ใช่ขออธิบายได้ไหมไอเสือเป็นคนใจเย็นเพราะเรามันเป็นคนเป็นคนใจร้อนเคยเห็นมันลงไอ้นี่ปะฉันรักเธอเนี่ยเนี่ยมันมันถูกใจเรามากเลยว่าสมมติว่าวันนี้มันบอกว่าเฮ้ยไม่ชอบเลยนะที่ทำแบบเนี้ยอ๋อไม่ชอบที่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 ทำแบบนี้มันมันมันสื่อสารกันเหมือนแมนแมนคุยกันอะอะถ้าให้เลือกก็คงเลือกไอเสือ ใช่เนี่ยเนี่ยมึงอะมึงอะ
ปกติแล้วพวกเราไป hang out ที่ไหนหลังเลิกงาน
ก็เหมือนก้อยอิงอย่างย่างครับ
ไอ้ป้ายเหรอ
แต่นี่ปกติแบบถ้าบ้านจะอยู่แถวรังสิต
ก็คือบ้านอยู่รังสิตแต่ก็ชวนได้ไปไหนชวนได้อ่ะเปิดวาร์ปหน่อย
ใช่ชวนได้ P A I I S B M ค่ะ ไอ จี
P O N G P A K underscore B O W S ครับแต่แต่แต่ไอเดียมเนี่ยผมชอบผู้หญิงนะไม่ใช่ผู้ชาย
ทำไมอ่ะมีมีเกย์เคย
มี
มีผู้ชายด้วยเหรอ
มาจีบจริงเหรอเหรอ
มีแล้วผมไม่ตอบเลยว่าผมว่าผมชอบชอบผู้หญิง
เออกูชอบผู้ชายนะไม่ชอบผู้หญิง
เออ
<laughs> ไม่ต้องเดียว
ชอบผู้หญิง
อ่ะแต่ถ้าเขา ดี เอ็ม ผู้หญิงถ้า ดี เอ็ม มาว่าแบบอ่ะอยากไปออกจีบค่ะอันนี้ ดี เอ็มมาได้
อ่าได้
ได้
เออการงาน
ได้
จีบหนูหน่อยหนูแวะอ่อยช่วงอู้งาน
จีบหนูหน่อยหนูแวะอ่อยช่วงอู้งาน
ผมครับ
กิ๊ก
ไอของที่อยู่ตรงหน้าเป็นท็อปปิ้งนะคือจัดสรรได้เลยตามสะดวกลองเดาใจดูว่าคนที่เราจะไปจีบเนี่ยจะชอบประมาณไหน
โอเค อืม พี่แชมป์ชอบกินแบบไหนพี่รู้ป่ะพี่ว่าแก้วพี่แชมป์ไม่ชอบเลอะเทอะป่ะ วินชอบเลอะเทอะป่ะ
เรียบร้อย
โอเคเดี๋ยวใส่ถ้วยให้วินตักกิน
รู้สึกว่าของพี่เบิร์ดจะต้องใหญ่ก่อนแล้วก็หลายลูก
เออ
อะไรหลายหลายลูกอะไร
ไม่ดีเหรอ
อะไรหลายหลายลูก
ไอติมหลายลูกไงเพราะว่าของวอลเทคโฮมเขาอร่อย
ไปหาข้อมูลว่าแอมชอบอะไรอ่า
เออ ชอบอะไร
เฮ้ย
แอมชอบสตรอเบอรี่แต่ว่าก็คิดว่าจะวางตรงไหนดี เสร็จแล้วครับ
เสร็จไหม
เสร็จแล้ว
ต้องเอาปะ
เอา
อ่ะเสร็จแล้วค่ะ เอาเดี๋ยวไม่ได้ซีนไง
เสร็จแล้วครับ
โอเค เราเอาขึ้นไปจีบคนที่เราเล็งไว้
นี่ครับของหนูนี่ครับ
นี่ เคยทำอะไรไปจีบคนที่ชอบไหม
ไม่มีไม่กล้าให้เขาหรอก
นี่เป็นครั้งแรกของอิงใช่ปะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของวอเหมือนกัน
พี่
ที่พี่จะส่งสคริปต์ให้แล้วมึงต้องมี energy กว่านี้ ลุ้นอยู่ นี่เป็นครั้งแรกของอิงใช่ไหม
ใช่
นี่ก็เป็นครั้งแรกของวอเหมือนกัน กับวอ Take Home Chocolate and Chocolate Chip เป็นรสใหม่แล้วที่พวกคุณจะเอาไปให้กับคนที่คุณชอบเนี่ยเขาผสานความอร่อยเข้มข้นของไอศครีม milk chocolate and chocolate chip กรุบกรอบไว้เต็มกล่องเลยเมื่อกี้ตักไปนี่ช็อกโกแลตแบบ
ก็เห็นไหมบอกแล้วว่าไม่ต้องเติมช็อกโกแลตเพิ่มเพราะว่ามีช็อกโกแลตชิพ
ไซส์ใหญ่จุใจขนาดนี้ราคาเท่าไหร่ ติ๊กตักติ๊กตัก
อ่ะเท่าไหร่อ่ะสองร้อยสองร้อย
เวอร์หกสิบเก้าบาท
ทำจริง
จริงหาซื้อได้ที่โลตัสบิ๊กซีท็อปเซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศค่ะ เตรียมประโยคไว้หรือยัง
เตรียมไว้แล้ว
เมนูสื่อรักนี้จะสมหวังปะเนี่ย
ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนใจจากคนเก่าของเขาหรือเปล่า
โอ๊ย เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ให้ตัวเก่าไปประกบ
เฮ้ย
แล้วดู
แล้วเดี๋ยวขึ้นไปดูที่นั่งเดี๋ยวขึ้นไปดูที่นั่งข้างบนที่นั่งคือวินอิงแล้วก็พี่แพนนั่งข้างหลังเขานั่งหันหลังให้เธอนะรู้ยัง
ว่ามันเอาจริง อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปเสิร์ฟเดี๋ยวขึ้นไปเสิร์ฟ
ได้ไป
อันนี้เขา
ก้อยนี่พี่เพิ่งรู้นะเนี่ย ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
จำตั้งใจฟังก้อยมีอะไรจะบอก
ถ้าเธอชอบคนตลกเลย เอาไว้เอาไว้ ถ้าเธอชอบคนตลกเธอก็ไปจีบคนตลกไม่มองหน้าพี่แชมป์ได้ปะ ถ้าเธอชอบคนตลกก็ไปจีบคนตลกไม่ใช่มาจีบเราแล้วมาบอกให้เราตลาดแห่ตลก ตลก ถูกแล้ว
เธอเธอเราไอติมมาให้แฟนเธอไม่อยู่ด้วย
ไม่มีแฟน
โอ้ยไม่มีแฟนจริงเหรอ เธอเรามีอะไรจะบอก เธอเธอไปภูเก็ตกับเรา
อะไรเนี่ยเหรอเขาที่จะบอกเขาทำของมาจี
ชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อน
นี่ไอติมแอมไอติมทำแบบนี้
เฮ้ยบอสขอบคุณมากเลยนะ
บอกเลยอร่อยมาก
ตั้งใจมากไหม
มากๆเลย
มากๆเลยเหรอ
ช็อกโกแลตก็อร่อยด้วยมุกไม่มีมีแต่ใจให้
เอ้ย
ไม่เขาถ่ายไม่ได้
ถึงพี่จะเคยติดโควิดแต่ถ้าพี่ใกล้ชิดพี่จะโค
อันนี้ใช้ได้
ใช้ไม่ได้
เป็นไงบ้างวันนี้เห็นคนแบบว่ามาบอกชอบมาบอกคำคมกัน
ดีนะแบบได้ได้เจอคำคมแต่คนที่พี่ชอบคำคมที่สุดก็คือของไอ้ป้ายเพราะว่ามันเป็น create มากแล้วก็ชอบตอนที่บอสเนี่ยเอาไอติมไปให้แอมด้วย
อืม
รู้สึกว่ามันมันน่ารักดีใช่ไหมน่ามันใช่มันบอกว่ามันใช่ ชอบอยู่มันใช่น่ารักดีอ่ะทุกคนเลย
บอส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 จะอยู่อย่างนี้เลยใช่ไหม
ผมนอนผมอยู่ดี
วันนี้ก็ต้องขอบคุณมอมากนะครับที่แบบใจดีสนับสนุนคอนเทนเดอร์ของพวกเรานะครับก็อันนี้เราก็เลยอยากเชิญชวนชาวเน็ตนะครับให้เงยหน้าจากจอคอมบ้างครับวันไหนที่เหนื่อยๆเครียดๆก็พักสักหน่อยหาไอศครีมช็อกโกแลตอร่อยๆอย่าง Wall Take Home Chocolate and Chocolate Chip นะครับช็อกโกแลต ช็อกโกแลตอร่อยๆอย่าง Wall Take Home Chocolate and Chocolate Chip นะครับซื้อติดตู้เย็นไว้เลยนะครับกินไอศครีมอย่างเดียวก็อร่อยมากๆแล้วเอ๊หรืออยากจะหากิจกรรมง่ายๆทำคลายเครียดก็ลองทำตามเมนูของพวกเราได้นะครับบอกเลยว่าไซส์ใหญ่จุใจราคาแค่ หกสิบเก้า บาทหาซื้อได้ที่โลตัสนะครับบิ๊กซีท็อปแล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศไทยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับคอนเทนเดอร์และช่องโคตรคูลด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะทำอะไรกันก็ฝากติดตามด้วยครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับเสียงกระดิ่งเป็นยังไงนะ เออโอเคครับ วันนี้ต้องให้ม้าไปก่อน เพราะว่าเราเดี๋ยวเราจะลาไปแล้วไม่ไม่มันไม่มี